สวยมาก Oh my god Oh my god คือดีมากเลยอะทุกคนมานะ หาดบ้านกูด อุ้ยไม่คิดว่าจะสวยขนาดนี้ข้างในอะ ดูดี สวยมากค่ะ สวยมาก ว้าว so nice ยายา ฮัลโหล ในที่ขี่ไม่ได้นะคะลูก หนึ่งสองสาม ตาเอ๋ ตาเอ๋ อู้หนูอยู่ไหนคะ หนูอยู่คาเฟ่ อลอง เดอะบีช ค่ะ เอ้ยจ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋จ๊ะเอ๋ เออหมาตกมาตกตู้ เมียกินอะไรเมียป้าขอทานโลก เอเพิ่มแสงหน่อยโอเค ไอ้ขอคุณแม่ อ่ะขอโอเค โอเคลูกยัมมี่นะคะ น้องเมียทำอะไร เมียมีคนเข้ามาเม้นด้วย บอกกดไลค์กดแชร์ให้น้องด้วยนะคะทุกคนน้อง กินทาโร่อยู่ที่คาเฟ่ คาเฟ่ชื่ออะไรอ่ะ คาเฟ่ชื่อ อลอง เดอะบีช คอฟฟี่ บาร์ นะคะ ตั้งอยู่บนหาดบ้านกูดนะคะ บริการอาหารเครื่องดื่มกาแฟนะคะ ซีวิว สามารถเห็นวิวทะเลได้ 100% แบบไม่มีอะไรมาบังนอกจากต้นมะพร้าว <laughs> อยู่หน่อยนึง อ่ะ บรรยากาศดีมาก นะ น้องหมาเข้าได้แต่ยกเว้นห้องแอร์นะจ๊ะ เราอยู่ด้วยกันนะจ๊ะ เราอยู่ด้วยกันนะจ๊ะ